พ่อใหญ่สองคนนี่ถามหาแต่กัน ถามหากัน ข้อยบ่เห็นหรอก ข้อยเห็นรถเลาสามคันจอดเรียงกันอยู่ คนหายพะนะ <laughs> โอ้ย พี่น้อง จะแม่นฝนเนาะ ว่าสิเก็บผักอุ่มพี่น้องเอ้ย ฝนทำท่าคือสิตกก็บ่ตกซ้ำ ลมแต่หนาว เก็บอยู่หลังบ้านยายนี่ล่ะพี่น้อง เอาไปทอดจ้า เอาไปทอด เบิ่ง เนี่ยจุ่มๆ อยู่สวนหลังบ้านยายนี่ อันที่ยายปลูกปีที่แล้วเห็นบ่ บ่ทันได้บานเนี่ย จุ่มๆ เห็นบ่ อยู่พุ้นล่ะ อยู่สวน อยู่หลังบ้านยายนี่ล่ะ ยายไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือสิตกก็บ่ตก ตกรินมาหน่อยๆ นั่น ยายปลูกไว้เนาะ พี่น้องเก่าก็สิรู้นี่ ยายปลูกเอาไว้ เห็นบ่ ยายมาเก็บเอาดอกบานๆ ไปทอดพี่น้องอยากกิน นำหากันอยู่พ่อใหญ่สองพ่อใหญ่นี่ ข้อยบ่เห็น <laughs> ข้อยบ่เห็นเลาว่าซั้น ข้อยเห็นแต่รถพุ้นน่ะ รถเลาก็อยู่ เลาไปไสว่าซั้น ถามหากันอยู่นี่ <laughs> พะละพ่อใหญ่อยู่หลังบ้าน มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้องเบิ่ง เพิ่นบ่ทันได้บานนี่ ยายปลูกปีที่แล้วเด้นั่น อันจุ่มๆ บ่ทันบาน ลมแฮงบ่เป็นตาออกไปย่างดอกพี่น้อง ลมหนาว ยายเป็นคนขี้หนาว ผึ้งหนาวบ่ มันคือบ่บิน <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คิดอยากกินทอดพี่น้อง น้ำเย็น น้ำเย็นเย็น เคยทอดกินซุปีเนาะ ก็อยาก ผู้ใดอยากให้เหลืองกว่านี้เอา ผงขี้มิ้นใส่เด้อพี่น้อง ผงขมิ้น สีสวยสีเหลือง เหลืองผงขมิ้น ใส่เกลือใส่รสดี ผงฟูนิดหน่อย น้ำเย็นๆ ขมิ้นพี่น้อง สีสันเวลาทอดหยังเราใส่ ใส่จักหน่อย หอมหอม โอ้ยสองบง หอมขมิ้น หอมขมิ้น ให้เพิ่นเหลืองงาม เหลืองสีทองอร่ามเท เลตะลึง <laughs> เป็นเพลงไปซะแล้ว หอมผงขมิ้น ถ้าอยากให้เหลืองก็ใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้องผงขมิ้น พักแป้งไว้จักหน่อย5 นาทีนี่ล่ะพี่น้อง รสดีเกลือ รสดีเกลือใส่ทอดแป้งทอดธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง แป้งทอดกรอบไปซะ กินเล่นกินกับน้ำพริกกะปิก็ได้พี่น้อง ดอกกระเทียมป่าเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องยายเคยทอด ดอกกระเทียมป่านะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิทอด แซ่บจ้ะแซ่บ แดดบ่ค่อยมี บ่ทอดแบบยายก็ได้พี่น้อง หว่านลงทีเดียว แต่ยายเฮ็ดแบบนี้ยายว่า ง่ายดี <laughs> แล้วแต่เทคนิคคือว่าหั่นล่ะ เทคนิคเพิ่นสีงาม เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะพี่น้อง สิเอาแบบใดสิทอดจั่งใดก็ได้ เอาจุ่มลงทีเดียวหว่านลงโขบๆ สีสัน สีงามพี่น้อง เขย่าเขย่า กินกับน้ำพริกกะปิ ดอกกระเทียมก็ทำเหมือนกันค่ะ ง่ายดี เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด สามอัน สามอัน ทอดแบบนี้ก็ดีพี่น้องง่ายไว ยายสิทอดให้เบิ่งหลายๆท่า <laughs> สุดแท้แต่วาสนาเกิดมาไม่แน่นอน ชีวิตเหมือนดังละคร หาไม้ตะเขียบบ่เห็นพี่น้องเอ้ย สีสวยสดสวย มันก็สุกบ่ยากเนาะพี่น้อง อันนี้ยายเฮ็ดน้อยๆส่วนน้อยพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆพอเสียดายแซ่บเด้อพี่น้อง นุ่มๆ กรอบนอกนุ่มในแซ่บจ้า แป้งน้อยเนาะพี่น้องกะซ่างโอ๊ย <laughs> บ่เป็นหยัง แป้งน้อยกินสักพักก็ได้ดอก ส่ำนี้ล่ะพอดี แป้งไม่เยอะ ถ้าแป้งบ่หลายก็สิออกขมหลายล่ะพี่น้อง แต่ก็ขมบ่หลายดอก พอดี แป้งบ่หลาย ให้เน้นผักขมจักหน่อยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ตักทันบ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นนั่นเกรียมไว้ เพิ่นสุกไวๆ เด้ พี่น้อง อันนี้แป้งบ่หลาย เพิ่นสิกรอบๆ เด้อ ฮะ กรอบๆ ถ้าอันนี้ เพิ่นสินุ่ม นุ่มๆ แซ่บคือกันพี่น้อง ถ้าแป้งบ่หลายเพิ่นสิกรอบๆ กรอบๆ แซ่บ เชื่อบ่ ยายกินเบิดแล้วนี่ล่ะเนี่ย <laughs> ซอส ซอสอันปูเล่ แซ่บพี่น้อง เพิ่นออกขมๆ พี่น้อง มันจะออกขมๆ ขม ก้านเพิ่นนี่พี่น้อง ขม ขม ขมอีหลีนี่ ก้าน ขมขนาด สุดยอด หม่องใดขมหลายๆ นี่แสดงว่าเพิ่นเป็นยาหลาย คุณภาพสูง ออกมาใหม่ๆ ขม แต่บ่ขม อันนี้บ่ขมแฮง แต่ก้านเพิ่นน่ะขมแฮง หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะพี่น้อง ยายสิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า ดอกกระเทียมก็แซ่บพี่น้อง ดอกกระเทียมเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยายก็เอามาฝากนิดๆ หน่อยๆ นะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนพี่น้อง